คุณเชื่อไหมว่าก่อนพีระมิดอียิปต์จะถูกสร้างขึ้น โลกใบนี้เคยมีบันไดสวรรค์มาก่อน แต่ไม่ใช่ในอียิปต์มันอยู่ที่เมโสโปเตเมีย อิรักในปัจจุบัน เมื่อกว่า 6,000 ปีก่อน สิ่งนี้ถูกเรียกว่า Ziggurat ไม่ใช่สุสานเหมือนพีระมิด แต่มันคือภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อให้เทพเจ้าลงมาสู่โลกมนุษย์ ชาวสุเมเรียนเชื่อว่าบนยอดนี้เป็นที่พักของเทพ และเมื่อกษัตริย์ขึ้นไปด้านบน เขาจะสื่อสารกับเทพเจ้าโดยตรง เท่ากับว่าอำนาจของกษัตริย์เท่ากับอำนาจของพระเจ้า เรื่องนี้น่าขนลุกก็คือหนึ่งในเรื่องที่โด่งดังที่สุด ชื่อว่าอีเตเมนันกิ แปลตรงตัวว่าบ้านที่เชื่อมฟ้าและดิน และนักวิชาการจำนวนมากเชื่อว่า นี่คือที่มาของตำนานหอคอยบาเบล หอคอยที่มนุษย์พยายามสร้างขึ้นไปบนสวรรค์ จนเทพเจ้าทำให้พวกเขาพูดกันไม่รู้เรื่อง แล้วกระจายผู้คนออกไปทั่วโลก นั่นหมายความว่าพีระมิดอียิปต์อาจไม่ใช่สัญลักษณ์ของอารยธรรมแรก แต่เป็นลูกหลานแนวคิดจากที่นี่ ถ้าเมื่อ 6,000 ปีก่อน มนุษย์สามารถสร้างเขตแดนของเทพเจ้าด้วยมือเปล่าได้ พวกเขาได้รับความรู้มาจากไหน จากเทพเจ้าที่ตำนานเล่า หรือจากผู้มาเยือนที่คนโบราณไม่สามารถบอกได้